โปรโมชั่นสิ้นปีกับต่างหูเพชรสวยๆ ดูได้ในคลิปนี้เลย รีวิวจิวเวลรี่ อี พี นี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นต่างหูเพชรประจำสิ้นปีนะครับ ก็จัดกันไป สิบ คู่อีกเช่นเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ รหัส อี เอส หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ อี เอส หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ เป็นต่างหูนะครับ ต่างหูตัวเรือนเพชรสวยๆ สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ สามจุดหกหก กรัมนะครับ สามจุดหกหก กรัมนะครับ ลักษณะคู่นี้นะครับ คล้ายกับต่างหูเป็นต่างหูห่วงนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเป็นต่างหูแป้นนะครับ อ่า อย่างที่เห็นด้านข้างอย่างนี้สวยๆนะครับ เพชรนะครับใช้ทั้งหมด ยี่สิบหก เม็ด ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ยี่สิบ ตังค์อย่างนี้นะครับ สวยๆเก๋ๆนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นงานคู่ใหม่ด้วยนะครับ เก๋สวยทีเดียวนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับพิเศษนะครับ ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ จัดกันไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่าเพชรของทางร้านนะครับ ใช้แต่น้ำ เก้าแปดเก้าเก้า วี วี เอส ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่างานคุณภาพสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องรีบจับจองแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ เราไปดูคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ ไปต่อคู่ต่อไปกันนะครับ รหัส อี เอส ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ อี เอส ศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ คู่นี้เป็นต่างหูเพชรกลมนะครับ อ่า ตัวเรือนนะครับ เป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง กรัมนะครับ ต่างหูคู่นี้เป็นลักษณะของต่างหูเพชรกระจุกแบบนี้นะครับ ตรงกลางเป็นกระจุกล้อมรอบกันนะครับ แล้วก็มีเพชรล้อมอีกหนึ่งชั้นสวยๆเก๋ๆนะครับ สวยบนใบหูของเราอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเลยนะครับ เพชรนะครับ สามสิบสอง เม็ด ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ สามสิบ ตังค์นะครับ ต้องบอกว่าสวยๆเก๋ๆอย่างนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาท วันนี้นะครับ ราคาพิเศษอย่างที่บอกกันไปนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นครับ สองหมื่น บาทนะครับ สำหรับต่างหูสวยๆเก๋ๆคู่นี้ต่างหูกลมๆหน่อยต้องบอกว่าเป็นลักษณะของต่างหูที่สามารถใส่ได้ในทุกๆวันและเป็นอะไรที่ฮิตตลอดกาลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แนะนำคู่นี้ไปเลยนะครับ อี เอส ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ โอเค เราไปต่อคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ อี เอส ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อี เอส ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเราชอบลักษณะของต่างหูกลมนะครับ ตอนนี้เรามาดูลักษณะของต่างหูวงรีกันบ้างดีกว่านะครับ อี เอส ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสามสาม กรัมนะครับ สี่จุดสามสาม กรัมนะครับ ลักษณะเป็นห่วงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพชรนะครับ ทั้งหมด สี่สิบสี่ เม็ดนะครับ สี่สิบสี่ เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด กะรัตนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าลักษณะแบบนี้นะ เป็นต่างหูห้อยที่เก๋นะครับ แล้วก็ลักษณะที่ทำให้ดูหน้าใหญ่ขึ้นมาเต็มหูทีเดียวนะครับ แต่ราคาไม่ได้ใหญ่เหมือนกับตัวต่างหูแบบนี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีมากเลยนะครับ แต่วันนี้เราพิเศษกว่านั้นอีกครับ จัดกันไปที่ หนึ่ หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ย้ำนะครับ วันนี้ราคาพิเศษกันไปนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าราคาดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ อี เอส ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมจัดกันไปนะครับ ต้องบอกว่าสินค้ามีอย่างละชิ้นเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาเท่านั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ เราไปดูคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ รหัสนะครับ อี เอส ศูนย์ศูนย์สาม อ๋อ อีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้ อี เอส หนึ่งศูนย์สอง ก่อนนะครับ อี เอส หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับ สองจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับ ต่างหูลักษณะคล้ายๆรูปดอกไม้สวยๆ เก๋ๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าลักษณะที่สวยเด่นและก็ราคาแบบมินิมอลสบายๆอย่างนี้นะครับ เพชรนะครับทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เม็ดนะครับ ศูนย์จุดสองสอง กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสองสอง กะรัตนะครับ ต้องบอกว่าลักษณะของต่างหูคู่นี้นะครับ เป็นใบสี่แฉกแบบนี้นะครับ ใส่แล้วสวยนะครับ โดดเด่นบนใบหูของเรานะครับ และมีลักษณะที่เก๋นะครับ มีสไตล์ของต่างหูคู่นี้นะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ วันนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้พิเศษนะครับ ทุกคู่ทุกชิ้นเลยนะครับ ราคาจัดกันไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ได้ทั้งสองข้างนะครับ ไม่ใช่ข้างเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมดูคู่นี้เลยนะครับ แคปรูปไปเลยก็ได้ครับ สำหรับ อี เอส หนึ่งศูนย์สอง คู่นี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ เราไปต่อคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ อี เอส ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ อี เอส ศูนย์ศูนย์สาม ครับ ต่างหูแป้นเพชรเม็ดเดียวเก๋ๆแบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายกับรูปโบนะครับ ใครต้องการความโดดเด่นและก็ดีไซน์ที่มากกว่าการเป็นแค่ต่างหูเพชรเม็ดเดียว ก็ต้องจัดคู่นี้ไปเลยนะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก กรัมนะครับ อ่า เพชรนะครับที่เราเห็นโดดเด่นอย่างนี้นะครับ สอง เม็ด เม็ดละ สิบ ตังค์นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัตนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะที่มินิมอลสไตล์เก๋ๆใส่ง่ายๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับต่างหูคู่นี้เลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ และวันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าพิเศษในกว่าทุกๆวันนะครับ จัดกันไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับต่างหูเก๋ๆคู่นี้ ต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวคู่นี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เราไปดูคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่า คู่ต่อไปเราไปดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับ อ่า จัดกันไปคู่ต่อไปนะครับ อี เอส ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ อี เอส ศูนย์เจ็ดศูนย์ ต่างหูพิกุลรุ่นใหญ่นะครับ อย่างที่บอกว่ารุ่นใหญ่ยังไงนะครับ ตรงกลาง ยี่สิบ ตังค์นะครับ ล้อมด้วยอีก สิบ ตังค์นะครับ อ่า ตัวเรือนนะครับเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดเก้าสอง กรัมนะครับ สามจุดเก้าสอง กรัมนะครับ เพชรตรงกลาง สอง เม็ดนะครับ สอง เม็ด ศูนย์จุดสี่สี่ กะรัตนะครับ แล้วก็ลายล้อมไปด้วยเพชรล้อมอีก สิบสอง เม็ดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กะรัตเลยนะครับ ต้องบอกว่าใหญ่และก็สวยมากทีเดียวเลยนะครับ น้ำหนักเพชรรวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด กะรัตเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกว่าต่างหูเพชรพิกุลอย่างนี้นะครับ ก็นำความหมายดีๆนะครับ สู่ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งยั่งยืนมาสู่ผู้สวมใส่นะครับ และต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเต็มนะครับ สวยอย่างเต็มอยู่ทีเดียวนะครับ ราคานะครับ ราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้จัดกันไปเต็มๆนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่าเพชรนะครับ เราระยิบระยับคัดมาอย่างดี เพชรน้ำ เก้าแปดเก้าเก้า ขึ้นทุกเม็ดนะครับ แล้วก็ วี วี เอส อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคู่นี้นะครับ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอนี้ไว้เลยนะ เดี๋ยวติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ สำหรับวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ อ่า โอเคนะครับ ไปดูคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับที่สวยโดดเด่นไม่แพ้ใครนะครับ อี เอส ศูนย์เก้าห้า นะครับ อี เอส ศูนย์เก้าห้า ลักษณะเป็นต่างหูเพชรกลมแบบนี้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือเป็นต่างหูแจ็คเก็ตนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถถอดเม็ดกลางออกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเรือนนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดเก้าสอง กรัมนะครับ เป็นต่างหู สิบแปด เค ไวท์โกลเหมือนกันนะครับ เพชรนะครับอย่างที่บอกว่าตรงกลางเนี่ยถอดได้เนี่ยเป็นเม็ดละ ยี่สิบ ตังค์นะครับ สอง เม็ดก็คือ สี่สิบ ตังค์และมีเพชรรายล้อมอยู่ด้านนอกนะครับ อีก แปดสิบ เม็ดเลยทีเดียวนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด กะรัตนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้สวยและสามารถใส่ได้หลากหลายแบบนะครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ฮิตที่แนะนำเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าใส่แล้วสวยอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ต่างหูคู่นี้นะครับ ราคาปกตินะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับจัดกันไปเลยที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่าราคาดีจริงๆนะครับ อ่า และต้องบอกว่าสิ้นปีแบบนี้นะครับ มีต่างหูสวยๆเก๋ๆไว้ติดหูไว้นะครับ รับรองว่าสวยและโดดเด่นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ สี่หมื่นหกพัน บาทสำหรับ อี เอส ศูนย์เก้าห้า นะครับ โอเค เห็นต่างหูแป้นกันมาเยอะแล้ว วันนี้เรามีต่างหูห้อยให้ดูกันบ้างนะครับ อี แอล ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ อี แอล ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ วันนี้เป็นต่างหูห้อยกันบ้างและต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้โชว์ต่างหูห้อยมาก วันนี้เรามาจัดกันไปเลยดีกว่า ตัวเรือนนะครับเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับ สีทองครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้า กรัมนะครับ หกจุดหนึ่งห้า กรัม เพชรเนี่ยนะครับที่เห็นสวยๆอย่างนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ น้ำเพชรรวมทั้งหมด สามสิบสี่ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดสองสอง กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสองสอง กะรัตนะครับ ต้องบอกว่ามีลักษณะที่รายละเอียดที่สวยงามนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ มีรายละเอียดที่เยอะมากทีเดียวเลยนะครับ คู่นี้ อ่า ตรงกลางเป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาปกตินะครับ คู่นี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้เราจัดโปรกันไปนะครับ จัดไปที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ใครชอบต่างหูห้อยนะครับ แล้วก็ต่างหูที่ด้านบนเป็นต่างหูห่วงแบบนี้นะครับ ต่างหูขาช้อนแบบนี้นะครับ ก็ต้องจัดไปเลยนะครับ สำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ อี แอล ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ อ่า โอเคนะครับ ไปดูคู่ต่อไปกันบ้างนะครับ ยังเหลืออีกสองคู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ คู่ต่อไปนะครับ รหัส อี แอล ศูนย์สองสอง นะครับ อี แอล ศูนย์สองสอง คู่นี้เป็นต่างหูสองสีนะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค ไว้กับพิงโกผสมกันนะครับ หกจุดสองหก กรัมนะครับ หกจุดสองหก กรัมนะครับ เพชรนะครับ ที่เราเห็นระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่ามีเพชรทั้งหมดรวมกันถึง หนึ่งร้อยสี่ เม็ดนะครับ หนึ่งร้อยสี่ เม็ดเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัตนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัตนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ ด้านบนนะครับ เป็นลักษณะของต่างหูขาช้อนที่มีเพชรประดับอยู่ระยิบระยับนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะของดอกไม้นะครับ ดอกไม้สี่แฉกสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของการใช้พิงโกสลับกับเพชรนะครับ ให้เป็นลักษณะของต่างหูสองสีสวยๆอย่างนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาคู่นี้อยู่ที่ปกติก่อน อ่ะ ปกตินะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับ จัดกันไปเลยนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทสำหรับต่างหูสวยๆเก๋ๆคู่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ต้องรีบจับจองแล้วนะครับ โอเค เราเหลือต่างหูอีกหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ เราไปดูคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับคู่สุดท้ายนะครับ ต่างหูคู่สุดท้ายนะครับ อี แอล ศูนย์หนึ่งหก นะครับ อี แอล ศูนย์หนึ่งหก ตัวเรือนเป็นต่างหูตัวเรือน สิบแปด เค ไวโกนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดเก้าห้า กรัมนะครับ แปดจุดเก้าห้า กรัมนะครับ อย่างที่บอกว่าต่างหูคู่นี้นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็โดดเด่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เอามือทาบให้ดูนะครับ ว่าต่างหูคู่นี้ใหญ่แค่ไหนเห็นไหมครับว่าโดดเด่นเต็มมืออย่างนี้เลย ใส่แล้วรับรองว่าเด่นต่างหูสวยแน่นอนนะครับ ใส่วันธรรมดาก็ได้ใส่ออกงานก็สวยนะครับ เพชรนะครับใช้ทั้งหมด ห้าสิบห้า เม็ดนะครับ ห้าสิบห้า เม็ดนะครับ เพชรทั้งหมด ห้าสิบห้า เม็ด น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด กะรัตนะเลยนะครับ หนึ่งจุดสองแปด กะรัตนะครับ ต่างหูนะครับให้ดูกันชัดๆลึกๆกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าลักษณะของกระป๋อนะครับจะช่วยทำให้เพชรเนี่ยเม็ดมันดูขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็เลยต้องบอกว่าลักษณะเนี่ยช่วยเขาเขาทำให้เพชรเนี่ยมันดูโดดเด่นนะครับ แล้วก็ทำให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับ และลักษณะของตัวห่วงด้านล่างนะครับ ก็เป็นลักษณะของห่วงซ้อนกันนะครับ ทำให้เกิดมิติของต่างหูได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ ราคานะครับ ราคาปกติอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ จัดกันไปเลยเต็มๆ มีคู่นี้คู่เดียวเลยนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ไม่ขาย เราขายแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ มีคู่นี้คู่เดียวนะครับ สำหรับต่างหูคู่สุดท้ายคู่นี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สองคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ ลักษณะที่ยาวลงมาแบบนี้นะครับ สวยๆเก๋ๆบนหูของเรานะครับ ต่อนะครับ ต่อ ต่อมาก็คือลักษณะของต่างหูกลมนะครับ เอากลมคู่เล็กหรือกลมคู่ใหญ่ดีครับ แต่รับรองว่าสวยทั้งกลมเล็กและกลมใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อ่า หรือรุ่นดอกไม้เราก็มีนะครับ ดอกไม้รุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่เราก็มีพร้อมให้เลยนะครับ นี่รุ่นใหญ่เป็นพิกุลนะครับ รุ่นเล็กเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้เราก็มีนะครับ หรือว่าเป็นต่างหูห่วงก็ได้นะครับ ต่างหูห่วงอย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับ ต่างหูห่วงนะครับ ห่วงเล็กห่วงใหญ่เราก็มีพร้อมทุกคู่เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับโปรโมชั่นต่างหูเพชรประจำสิ้นปีนะครับ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวานี้เท่านั้นเลยนะครับอ่ะติดต่อทางไหนได้บ้างครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ หรือนัดเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้าน เราก็พร้อมยินดีเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังเหลือ อี พี แหวนนะครับที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังมีจี้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชร วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ